สวัสดีค่ะ ช่องพายบุญเหลือแม่วงเดือนช้างป่าแฟมิลี่นะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ได้เออได้มันแก้วมากินอีกแล้วนะคะ <laughs> คุณแม่ยังกินอยู่เลย พาน้องอ้วนกับคุณแม่เข้าป่าอีกแล้วค่ะ วันนี้ เดี๋ยวมารอดูกันนะคะว่าสองแม่ลูกจะทำอะไรกันนะคะ วันนี้ค่ะ ปล่อยตามอัธยาศัยค่ะ แต่ตอนนี้ก็กินเอาแรงกันก่อนนะจ๊ะ ดู บรรยากาศก็ร้อนๆเย็นๆนะคะ ไม่รู้จะอธิบายยังไง <laughs> เหมือนเดิมค่ะ ปะแป้งเหมือนเดิม ชอบปะแป้ง นี่ นี่ดูลูกชาย ลูกชายทำตามแม่หรือเปล่า ไปไหนก็จะเจอแม่ลูกคู่นี้ไปด้วยกันตลอดนะคะ ห่างกันได้ช่วงหนึ่งก็กลับมาอยู่ด้วยกันอีกแล้ว โอ้ยเนาะ ติดกันอีกแล้วเนาะ <laughs> ถ้าเขาติดกันเนี่ยมันทำอะไรยากนะคะ เพราะว่าลูกชายก็โตแล้วค่ะ แต่ก็ปล่อยไปตามธรรมชาติก่อนนั่นแหละค่ะ ตามสถานการณ์ค่ะ ในอนาคตก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ดูคุณแม่วงเดือนคัน โอ้ คัน ถูเบาๆหน่อยค่ะ คุณแม่ ถูเบาๆไม่ ไม่ ไม่สะใจนะคะ ต้องถูให้เนื้อถลอก <laughs> ความคันไม่เข้าใครออกใคร ดูอ้วนไม่รู้เขาเดินหาอะไรนะ เขาเดินสำรวจป่า มาทุกวันก็สำรวจทุกวันนะคะ เด็กชายบุญเหลือเนี่ย นักสำรวจค่ะ สำรวจป่าก่อนว่ามีอะไรให้เก็บไปกินที่บ้านหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ คุณแม่นี่ไม่ได้สนใจอะไร ปะแป้งแล้วก็ถูอย่างเดียวแล้วค่ะนาง ช่วงเวลานี้ นี่ โอ้โห เขามีความสุขนะคะ ลม วันนี้ก็มีลมค่ะ ลมเหมือนเดิม อยู่ตามธรรมชาตินี่แหละค่ะ ตามป่าตามดินตามอะไรอย่างนี้ค่ะ เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ เหมือนรถขายโอ่งมาอีกแล้ว วันนี้โผล่มาจากไหนนี่ โผล่มาจากไหนนี่ช้างตัวอ้วน อ้าถู อู้คัน อู้อู้อู้ เออ ถู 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 ถูอย่างนี้น่าจะมันน่าดูเลยนะคะนี่ เขาไปที่กกหลักน้องเวลามัด มัดช่วง เออ ช่วงเช้าถึงตอนเย็นน่ะ ก็จะมีต้นไม้ให้น้องถูอยู่ค่ะ พอตอนเย็นเราก็ต้องไปเปลี่ยนกกหลักอีกนะคะ ให้น้องได้นอนในโรงช้างค่ะ ยังคงสำรวจต่อ จะไปไหนอีก ดูนะคะ ไปแล้ว เออ เออ คัน <laughs> คัน โอ้ เนาะ อ้วนเอ้ย ไปทำอะไรอ่ะ เห็นละ โอ้ คันพุงแน่เลยดู อ่ะ ถู ถู น้องคันพุงนะคะ ช่างสรรหา ช่างคิดเนาะ บุญเหลือนี่ดูนะคะ ก็คันนะครับ ไม่มีที่ถูก็ต้องหาที่ถูดู อะไรจะเก่งขนาดนี้เนาะ เอาจะถูหรือจะนอน เอาไงก่อน ลุกแล้ว ยังไง <laughs> โอ้ สลับข้างนะคะ อ่า หันมาข้างนี้บ้าง โอ้โห อ้วน จะฉลาดไปไหนเนี่ยดู เออ <laughs> บุญเหลือค่ะ บุญเหลือ บุญเหลือขี้ดื้อ บุญเหลือขี้อ้อนค่ะ ชอบอ้อนแม่ ลูกชายติดแม่ ติดกันอีกแล้วค่ะตอนนี้ อันนี้พามาอีก อีกที่หนึ่งนะคะ เมื่อกี้เราออกมาจากตรงนั้น เรามาตรงนี้บ้าง ก่อนที่เราจะกลับบ้านนะคะ พาน้องแวะ แวะมาเล่นตรงนี้แป๊บหนึ่งค่ะ ดูจะเล่นของสูงอีกแล้ว อ้วนเอ้ย ต้องได้ขึ้นนะคะ ถ้าปล่อยนี่ต้องได้ขึ้นหัวแม่เล่น อ้อนแม่ นี่กอดกันกอดกัน แยกย้ายละ เอาจะไปไหนกันนี่ แม่ไปทางลูกไปทางนะคะ คุณแม่คันค่ะ ดูคุณแม่ถูบ้าง ยกแข้งยกขานะคะ ถู ถูยังไงก็ได้ ให้เลิกคัน ให้หายคัน เออ ทุกท่านะคะ มาทุกท่าดู <laughs> โอ้ มันใหญ่เลยนะคะ น้องอ้วนไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะคะ น้องอ้วน น้องอ้วนไม่เข้ากล้องเลย น้องอ้วนหาย เดี๋ยวคุณแม่ถูเสร็จอะไรเสร็จตรงนี้แล้วก็จะพากลับแล้วนะคะ พามาเล่น เอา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  เออ ไปตามลูกมานะคะ ลูกมาแล้วค่ะนี่ ลูกชายขี้ดื้อนะคะ สามัคคีหันดากด้วยนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องแม่ควานด้วยนะคะ นี่แน่ ปะแป้งไปหนึ่งกลึบ ไปไหนอีกล่ะ คุณแม่ดู ยังคันอยู่นะคะ น้องอ้วนก็มาถูต้นนี้ค่ะ โอ้ มันน่าดูเลยนะเนี่ย อ่ะ คันเร็วๆลูกจะได้กลับบ้าน เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้ว ไปหาอาบน้ำนอนดีกว่า เนาะ ฝุ่นตลบเลยนี่แม่ควานสิวเต็มหน้าเลยนะคะ <laughs> ดูน้องอ้วนเขาจะลอดท้องแม่ รอดไม่ได้แล้วครับ หนูโตแล้วลูก โอ้ยเนาะ คลิปนี้แม่ควานไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย